อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ
ไอ้หันไปที่อื่นนี่เราไลฟ์สดไม่ใช่เหรอ เราต้องทำคลิปนะโจ้
พูดอ่ะว่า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 
โจ้ต้องทำคลิปนะโจ้
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไลฟ์สด
โอ้ยเราคือช่องใหม่
หนึ่งสองปึ๊บ
เอ้ย อะไรอะไรอะไร
โอ้ ยขนลุกเลยอะ
อือหื
โอ้โห
อไหนไหนไหนดู
ป้าบอกแล้วลุงไม่ถูกแต่ป้าถูก
เอ้
ไม่ออก
โอ้ my
ย
ไม่ออกไม่ออก
อันนี้คือ
god
เฮ้ยดูขนลุก
สิบสองใบ บอก
สิบสองล้าน
ฮะ
บอก
โอ้ยอีกสองตัวนี่สิบสองล้านอะรัฐบาลเจ๊งเท่านั้นแล้ว
โอ้
โอ้โห
ยดูหน้าลุงก่อนหน้า
เฮงมากเลย
ป้าว่า
ลุงก่อน
อ่ะ
ใครจะว่าป้าฝัน
นี่นี่นี่
ป้าได้กี่ใบคะ
ดูดิ ทั้งหมดก็หกใบ
หกใบโอ
โอ้โ
หวยหก
้ย
ห สุด
ไหนป้าขี้
ยอด
ป้าตีไข่แตกแล้ว
ตีไข่ใคร
ตีไข่ตีไข่ใครวะลุง
เอาสองใบขายลุง
ตีไข่ลุง นี่ไงเนี่ยเนี่ย
นี่นี่
อือห
อันนี้น่ะเพราะว่า
ถ่ายเลย
ือ
คน
นี่นี่
วันนั้นน่ะ ตอนที่ป้าซื้อเนี่ย คนขายเขานับให้ดูเลยว่า เอามีห้าใบจริงๆไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เขาเอามีห้าใบครบ แล้วลุงอ่ะเอาใบหนึ่ง
อืม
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 ป้าว่าลุงทำไมใบเดียว จะซื้อทีก็มีอีกไหมถ้าว่ามีชุดหนึ่งก็เลยอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่าวันที่เจอหลาน
อ๋
อืม
ด้วยความรู้สึกเอาจริง
อ
ๆ อ่ะ วันก่อนหน้านี้ป้าใส่ทุเรียนใส่บาตรเอาทุเรียนใส่
อืมอืม
ป้าไม่ได้บอกใครเลย ป้าไม่ได้บอกใครที่ป้าใส่บาตรทุเรียนอ่ะ
อืม
ความรู้สึกในคือเหมือนกับมันกึ่งฝันกึ่งตื่นคือแบบว่า คือแบบอยากจะกินทุเรียน
อืม
น้องชอบกินทุเรียนไหม
ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนั้นน่ะป้าก็ซื้อมาแล้วก็เอาไว้ให้นายมนต์แล้วก็แบบแบ่งใส่บาตรส่วนหนึ่งป้าก็อธิษฐานว่า
อื
ผู้ป้าให้แล้วนะ
ม
กินแล้วนะ
อืมอืม
อืม
บอกว่าก็เอ็ดอีลากับไฮโซป้าเด้อป้าก็
อืม
อืม
จริงๆป้าไม่คิดจะซื้อเพราะว่าป้านานแล้วที่ป้าไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าป้าซื้อแล้วไม่ถูกป้าก็เลยเลิกซื้อมานานแล้ว
อืม
แล้วคราวนี้ลุงไปบ้านเมื่อกี้อะไปเมื่อกี้เพิ่งซื้อวันวันก่อนนั่นเองป้านึกว่าหมดแล้ว ป้าก็ลุงบอกว่าลุงก็เลยไปถามว่ามีหนึ่งสีไหมครับอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ป้าก็เลยบอกวิลุงจะซื้อเหรอป้าก็เลยไปดูนึกว่ามันหมดแล้วเพราะว่าเลขนี้คิดว่าไม่น่าจะเหลือไว้
อืม
แค่นี้มันก็เหลืออยู่ชุดเนี้ยกับตัวนี้ ป้าก็เลยว่าเอาหมดเลย
อืม
เอา
อืม ก็เลยเฮงเลยนะคะ
ไม่ไม่ ไม่ถูกเลขมานานหรือยังไม่เคยถูกเลยใช่ไหม
ไม่เคยถูกใช่ไหม
นา
จนจำไม่ได้แล้วใช่ไหม
นมาก
ผมเคยเห็น FC เขาซื้อให้ป้าก็ไม่ถูกเลยนะ
มาก มาก
ใช่
จนที่ป้าที่ลุงบอกว่านี่ซื้อสิบสามไม่ซื้อสิบสามสิบสามป้าก็เลยบอกไม่เชื่อเพราะว่าคนซื้อเขานับใบให้เลยว่า ใบนี้มีห้าใบชัวร์
อืม
กันละซื้อก่อนหนึ่งสี่
เนี่ยเนี่ย
อืม
กันซื้อหนึ่งสี่ใบเดียวเราเลยว่าเอาชุดใหญ่เลยเฮ้ย
เนี่ย เออ ลุงน่ะเอาใบเดียว เถียงป้าอีก
สี่ ถามหาเลขหนึ่งสี่มีบอกกันบอก
ลุงอะซื้อใบเดียว ลุงก็เลยถูกใบเดียว
ใบเดียวแล้วว่าเอาชุดเขาเราว่าเอาชุดใหญ่เลย
ป้าได้ชุดห้าใบ
อืม
อืม
ขอถ่ายใกล้ๆได้ไหมคะ
ลุงอะถูกใบเดียว
นี่
ขอโทษ ลุงถูกใบเดียวนี้ค่ะ แต่ป้าตรงนี
อืม
อืม
้
ป้าอีกห้าใบ
เดี๋ยวเราไปตรวจผลถูกรางวัลที่สอง
ไม่แล้วระหว่างทางเนี่ย คือลุงเขาหลอกเรามา
เออ
แต่ก็ป้าก็มั่นใจไงถ้าบอกป้าถึงบอกว่า
ตอนที่เรายางเข้ามา
ก็
ถ้าไม่ถูกแสดงว่าป้าฝันแบบฝันแบบ
เราบอก
มีจะมีชุดหนึ่งเลยหนึ่งสาม
เหมือนจริงมาก
ขอดูหนึ่งสามให้อยู่กับป้าว่า
เนี่ยหนึ่งสามป้าเปล่า
มันก็ป้านี่ไง
เอาดูดิ
จะบอกว่าตอน
แสดงว่า
มันไม่ได้
หลอกได้
คือ
เราโทรถามลุงแล้วเนาะ
ไงไม่มีหลักฐานไม่หลอกได้ไง
อ่ะเมย์อ่ะถือให้หน่อย
เราเราถามลุงแล้วเนาะ
คือตอนที่เรามาเนี่ยโทรหาลุง
เนี่ย
แล้วลุงก็บอกว่าไม่หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสามจริงเนี่ย
เออ
อันนี้อันนี้คือ
มีหน้าลุงเข้ามาแล้ว yes ดีใจแต่
ดีใจ
เอ้าลุงถูกเหรอ ไม่เฉียเฉยๆแกบอก
เอ่ออันนี้เอออันนี้ของลุงของลุง
ใช่
อันนี้ของลุง
โอ้โห
แล้วมันก็เป็นอย่างที่ลุงพูดเพราะว่า
น้ำมนต์แม่ถูกหวย
มันเหมือนเนี่ยคือชุดชุดใหญ่เนี่ย ของลุงก็บอกว่า
แม่ถูกหวย
บาทหนึ่งเหรอ
หนึ่งสามไม่ถูกป้าก็เลยเชื่อ
ถูกหวยต้องหกใบ
อ๋อคุณนึกว่าหวย
นี่
แต่ป้าก็มั่นใจว่าป้าซื้อถึงสี่
แต่ป้าก็บอกว่า
ป้าถึงบอกว่า หรือป้าจะฝันแม่นกว่านั้นเลยเหรอฝันแล้วจำได้แบบเหมือนฝันเหมือน
เออ
แม่หัวกี่บาทแม่หัวหนึ่งบาทเหรอ
จริงเลยเหรอ หาอะไรลูก
นี่
หัวกี่บาท
ไปละ
น้ำมนต์มานี่
อะไร
มานี่ดูมานี่
ไม่เป็นไรหัวหนึ่งบาทมันไม่เป็นไรหรอก
เอ้า
อะไรว่าหัวหนึ่งบาทมันวะ
เอาก็ได้หนึ่งบาท
แล้ววันนี้นะมีเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เรื่องดีอะไรเนาะ
คือ
มาแล้ว
อ๋
เอ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อ
อ
แกะเลยไหม
ยังยังอีกคลิปหนึ่ง
อีกคลิปหนึ่ง
อีกทีอีกเรื่องคือหนึ่งรอรอรอ
งั้นเก็บไว้คลิปนี้
อันนั้นจะมีรายละเอียดเยอะ
ให้ FC ตื่นเต้นไปก่อนว่า ในซองเมื่อกี้ คืออะไร
อื
ไปถามลุง
อ่า
ม
เร็วว่าลุงคิดยังไงถึงได้หลอกเมีย ไปแล้ว
มึงไปถามลงสิ น่าจะมาเงกลงไหม
เออ
อ่ะป้าก็ได้รางวัลไปนะคะหกใบเต็มเต็มโอ้โห
ลุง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  เข้ามาให้สัมภาษณ์หน่อย
โชคดีมากเลยนะคะ
ป่าป่าสื่อป่าสื่อมันคือว่ามันแบบสื่อ
เป็นยังไงถูกหวยงวดงวดนี้ดีใจไหม
โอ้ ย
ไม่ได้ถูกนานแล้วอะจำได้
ลุงเข้ามาแล้วทำแบบทำท่าอะไรทำท่าไหน
ลงทำให้ดูสิข้าหลอกเมีย
เออ
โอ้ได้เรื่องได้ราวเลย
เพราะว่า มันมีอยู่เท่าหนึ่งสามหนึ่งสี่ไงก็เลย
อ๋อจะโอ้
อืม
เน่เน่เน่
มิน่าทำไมเฉียดถึงจะดีใจขนาดนี้นะคะ
แอดมินก็ยังรู้เลยมัน
แล้วก็ออกเลขที่บ้านด้วยใช่ไหม
อืม
อะไรของมันวะเนี่ย
ห้าเจ็ดเก้าออกบนนะ
อ่าอันนั้นคือ
อ่าเลขเลขที่บ้านด้วย
รางวัลที่หนึ่ง
อันนั้นคือ
น้ำมนต์น่ะเขียน น้ำมนต์น่ะเขียนให้ FC เจ็ดเจ็ดเก้า
อือหือ
อือหือ
น้ำมนต์น่ะเขียนให้ FC อันแม่ก็ไม่ได้ดูรู้เรื่องเลยว่าน้ำมนต์เขียน
ถ้าเล่นในสองตัวน่าจะอยู่เจ็ดเก้านี่ไม่ได้เล่นไม่ไม่ไม่ได้เล่นนานแล้วหวยใต้ดิน
อันนั้นไม่ได้ซื้ออันนี้ไม่ได้ซื้อ
แต่ว่า
นะใต้ดินไม่เล่นนานจริงๆ
จริงๆอ่ะเขาเขาส่งทะเบียนมาให้เราดู
แต่ FC ถูกเยอะเลย
เขาส่งทะเบียนรถมาให้เราเลือก
ช้างมาเคาะบ้านเรา
ว่าเผื่อเรามีรถแล้วอ่ะ
ช้าง
ฮะ
ช้างมาเคาะหลังบ้านเราแล้วก็
ช้างเหรอ
เออไปขี้
เออช้างมา
ไปขี้ใส่ปู่ปาริจิต
เหรอช้างมาเคาะหลัง
ความ
อืม
บ้านเลยนะ
ตอนช้างบอกเลขออกบ้านเลขที่นี่แหละ
อ
อ้าวเหรอ
โอ้โมื
มเอาอีหลี
วันนั้นไลฟ์สดเต็มเลยวิธีการทำคลิป
ตอนนั้นเรามาไม่ทัน
มาไม่ทันแต่เราเราไปกอดตรงโน้น
ทางคู่บ้านคู่เมืองไงคลิปทางคู่บ้านคู่เมือง
เราไปกอดอยู่โน่นเราเราไปกอดทางอยู่โน่น
FC ซื้อถูกเยอะเลย คนละเป็นแสน
อ่าน้ำมนต์น้ำมนต์ยังเขียนเลยเจ็ดเจ็ดเก้าอ่ะเขียนให้ FC แล้วก็ ทะเบียนรถที่เขาส่งมาให้เราเลือกอ่ะ
โอเคนะคะ ป้าก็ได้เอ่อโชคไปก้อนใหญ่เลยเนาะ
ส่งมาแล้วว่าจะเราจองอ่ะเราบอกเขาอ่ะ เก้าเก้าเจ็ดเจ็ด
รางวัลสองตัวท้ายนะคะหกใบเนาะ
รถไถนั่น รถไถมันจะมีสองคัน
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมนะคะเนาะ
คันที่เอาเนี่ยคือ ศูนย์เก้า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  คันนึงศูนย์ ศูนย์หกแปดเจ็ดเก้า
อ๋อ